อาหารดีรักษาได้ทุกโรค
อย่าว่าแต่คนไทยรักอาหารไทยเลยคนอื่นก็มารักอาหารไทยกับเราด้วย
เพราะว่าอาหารไทยแท้ๆเนี่ยมันแทบจะสูญพันธุ์แล้วค่ะ
ทุกวันนี้เวลาที่หญิงแบบเปิดร้านใหม่หรือว่าหญิงทำอะไรใหม่ๆหญิงจะถาม คำถามนี้อยู่เสมอว่าเราดีแค่ไหนถึงจะทำให้เขามาเลือกเรา
ความเป็นคนไทยเนาะก็ย่อมธรรมดาค่ะเราก็ต้องรักความเป็นไทยของเรานะคะรักในประเทศชาติของเรา มีหลายอย่างมากเลยนะคะที่ทำให้รักความหลากหลายของผู้คน พี่น้องชาวไทยด้วยกันและที่สำคัญก็คืออาหารนะหลายคนบอกว่าอย่าว่าแต่คนไทยรักอาหารไทยเลยคนอื่นก็มารักอาหารไทยกับเราด้วยนะคะ ความน่าสนใจของอาหารไทยเนี่ยมันอยู่ที่หลายองค์ประกอบเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือเขามีตัวเลือก ในเรื่องของอาหารเนี่ยมากมายที่ทำให้ใครมาประเทศไทยแล้วไม่จำเป็นต้องกินอะไรซ้ำๆมีเพื่อนที่มาบอกว่ามาประเทศไทยเนี่ยถ้ากินอะไรไม่อร่อยเนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินออกอย่างไม่เสียดายเลยเพราะเขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีหรอกนะ เดินออกไปหาอะไรก็เจอของอร่อยทั้งนั้นเลยสิ่งที่เป็นองค์ประกอบทำให้อาหารไทยอร่อยนะคะก็คืออันดับแรกเลยเนาะเป็นในแง่มุมของวัตถุดิบที่ดีเรื่องที่สองก็คือเรื่องของวัฒนธรรมที่หลากหลายที่เรา ไม่ได้ต่างคนต่างอยู่อะค่ะเราแบ่งปันเอาคุณค่าที่เราบอกว่าดี อร่อยมีประโยชน์เนี่ยเรามาแลกเปลี่ยนกันการที่ เราได้อยู่ร่วมกันแล้วเราได้แบ่งปันกันทำให้เกิดความ วิวัฒนาการของอาหารอย่างน่าสนใจ
แต่ฉันว่านะคนที่ ลูกค้าที่เขาทานอาหารเป็นเนี่ยแล้วส่วนมากที่มาที่ร้านเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ากินแล้วเขาสัมผัสได้ว่าปากสะอาด นะคะเพราะว่าเขารู้สึกได้เลยว่ามันไม่มีสารเจือปนแล้วมันเป็นเรียวนะคะบางคนเนี่ยก็บอกว่าไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนเลยเพราะว่าอาหารไทยแท้ๆเนี่ยมันแทบจะสูญพันธุ์แล้วค่ะมันมีอะไรเข้ามา ปะปนใช่มันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นฟิวชั่นนู่นนี่นั่นถามว่ามันได้มันกินได้ไหมมันก็อร่อยแล้วแต่คนจะกินแล้วแต่จริตบอกอาหารจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ลิ้นคนค่ะมันอยู่ที่ทัศนคติและความคิดของแต่ละคนของผู้บริโภคถึงบอกว่ามันจะต้องมี key person key person นั่นคือผู้บริโภคที่จะตัดสินตัวเองบางคนมีเงินนะมีเงินแล้วก็ใช้เงินเป็นคำว่าใช้เงินเป็นไม่ใช่ประหยัด ใช้เงินเป็นก็ต้องกินเป็นกินแล้วก็ร่างกายดีผิวพรรณก็ดีบางคนมีเงินกับไม่ใช้เงินกินของที่มันกินอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ก็อิ่มเพราะว่าคุณไม่รู้จักคุณค่าของอาหารไทยการที่ว่าอาหารไทยมันเป็นวัฒนธรรมฉะนั้นอาหารไทยเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะค่ะการที่จะต้องแบบทั้งหั่นทั้งซอยทั้งฉีกทุกอย่างเลยอ่ะมันเป็นศิลปะหมดเลยนะคะไม่ว่าจะหั่นจะดึงจะฉีกจะอะไรเนี้ยมันเป็นรูปของการที่ว่าการฉีกให้อย่างเช่นฉีกใบมะกรูดให้น้ำมันมันออกเวลาฉีกต้องใส่ตอนไหนไม่ใช่ฉีกแล้วก็ทิ้งเอาไว้ฉีกเสร็จก็ต้องใส่เลยก็แค่นั้น
หญิงว่าตอนนี้คนไทยเลือกน้อยลงนะในมุมของที่หญิงมองว่าวันนี้เหมือนกับ มันหยิบอะไรง่ายมากๆเพราะว่าร้านอาหารหรือว่าของกินมันมีอยู่ทั่วไป แค่ถามว่าคนไทยเลือกน้อยลงเพราะว่าเขาจะสนใจแค่ว่าณวันนี้อะไรเป็นคอนเทนต์ณวันนี้อะไรที่แบบฮิต มันเลยทำให้มันไม่มีการเลือกว่าดีหรือไม่ดีดีกว่าค่ะมันเป็นเหมือนกับของมันต้องกินสำหรับหญิงมองว่าเขาเลือกน้อยลงถ้าเทียบกับสมัยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนจะเรื่องใส่ใจว่าไอ้ตัวนี้ควรกินอันนี้ไม่ควรกินแล้วมันก็ดีหรือไม่ดีแต่ตอนนี้หญิงมองว่าไม่ได้สนใจแล้วว่าดีไม่ดีสนใจว่าอะไรฮิตมากกว่า ต้องบอกก่อนว่าหญิงเป็นคนที่ไม่ได้เน้นอาหารสุขภาพแต่หญิงเป็นคนช่างเลือกของที่หญิงกินจะต้องเป็นของที่ดีสะอาดสดใหม่แล้วก็ราคาเหมาะสมกับของที่ได้ดังนั้นแบบหญิงเลือกมาตรฐานจากตัวเองอะว่าถ้าวันนี้ที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าอร่อยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะหญิงแบบเป็นคนที่ไม่ได้กินอาหารแค่ประเภทเดียวแต่หญิงกินได้ทุกชนิดกินมาแล้วหลายประเทศ กินร้านอาหารตั้งแต่แบบมิชลินจนกระทั่งแบบข้างถนนเพราะนั้นหญิงไม่สามารถบอกได้ว่า ข้างถนนไม่ดีนะหรือมิชลินคือดีที่สุดแต่หญิงกำลังจะบอกว่าทุกคนมีมาตรฐานของตัวเองแล้วการที่จะวัดว่าอร่อยหรือไม่อร่อยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราชอบหรือไม่ชอบ หญิงไปกินมิชลินหญิงไม่อินกับบางที่ก็มีนะหญิงรู้สึกว่ามันไม่อร่อยในขณะที่หญิงไปกินข้างถนนบางร้านหญิงเห็นกรรมวิธีลักษณะร้านมันสะอาดแล้วมันอร่อยมากอ่ะ หญิงก็อยากที่จะไปกินซ้ำอีกครั้งหนึ่งในขณะที่แบบร้านบางร้านแบบดูดีและแพงหญิงไม่อยากกลับไปกินซ้ำอีกเลย
สำคัญเลยว่ามันต้องสะอาดปลอดภัยแล้วก็สะอาดปลอดภัยถามว่า อร่อยได้ไหมอร่อยได้ที่ร้านเนี่ยไม่ใช้ MSG ก็คือปลอดผงชูรสเลยแต่ว่าอะไรล่ะที่ทำให้มันนัวไม่ใช่ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีการก็คือ อย่างฝรั่งเขาก็จะมีผักอยู่3ชนิดที่เขาใช้ประจำทำให้ มันมีรสชาติของเครื่องเทศของไทยก็เหมือนกันของไทยก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก สามเกลอหรือว่าเป็นพวกสมุนไพรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้ เกิดรสชาติที่นัวขึ้นมาได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ผงชูรสนะคะ ก็สมมุติว่าผงชูรสมันคือความหวานปนเค็มที่มันนัวๆแล้วแบบมันไม่รู้ตัว ว่าเค็มมันไม่รู้ตัวว่าหวานอย่างเงี้ย คือ เราก็จะใช้พวก น้ำต้มกระดูกอะไรช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกลือพริกไทยแล้วก็อาจจะมีตัดน้ำตาลอะไรก็ตามที่ทำให้รสชาติมันอร่อยได้ ซึ่งมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถทำได้
ผมทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมร้านอาหาร แล้วก็เป็นเชฟกันจริงๆเนี่ยณถึงวันนี้แล้วก็เกือบ40 ปี นะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากอะนานมากที่จะคลุกคลีอยู่กับผู้คนคลุกคลีอยู่กับอาหารนะครับ วัฒนธรรมการกินของ คนบ้านเราตอนนี้มีความตื่นตัวมากแม้กระทั่งอาชีพเชฟคนก็อยากจะเป็นเยอะ แล้วคนที่ทานอาหารเนี่ยก็จะเลือกที่จะทาน แล้วก็อาหารปัจจุบันนี้ก็มีความแข่งขันแล้วก็มีความหลากหลายมากนะครับสังเกตว่ามีร้านอาหารเกิดใหม่มากขึ้นคนกินก็จะเลือกกินมากขึ้น เขาบอกอาหารดีอ่ะมันก็เป็นยารักษาโรคที่ดีเลยนะครับคนเราถ้าเลือกทานอาหารอายุจะยืน นะครับที่บอกอายุไม่ยืนคือกินตามใจปาก กินโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีผลต่อร่างกายไหมอีกอย่างคือกินตามแพทย์สั่ง แพทย์สั่งคืออย่าทานอันนี้นะอย่าทานนี้คือคนเราจะรู้แค่ตรงนี้ คือคนเราจะรู้อีกทีว่าจะกินอาหารที่ถูกต้องคือตอนเราเจ็บป่วย แต่ทำไมเราไม่กินตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่เราในวัยทำงานเราก็สามารถจะเลือกกินได้ อันนั้นนะคือถ้าอาหารดีมันเป็นการ เขาเรียกว่าทำยาบำบัดโดยธรรมชาติอาหารดีรักษาได้ทุกโรคนะครับ
เริ่มร้อนแล้วนะ เราอยู่กับความปกติของขนมอะ จนเรารู้สึกว่ามันไม่มีความมีคุณค่าเท่าไหร่ไปเจอแฟชั่นของอาหารของขนมฝรั่งอะไรเข้ามามันก็ลืมมันกลายเป็นว่าของของเรามันเรื่องธรรมดา มันน่าจะมีช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้ ของข้างนอก ว่า มันเป็นยังไงมันก็มีความสนุกสนานมีหวือหวามีแฟชั่นมีอะไรทั้งหมด แต่ พอเรากลับมาในแต่ละครั้งจากการเรียนปิดเทอมหรืออะไรแบบนี้นะความอร่อยของขนมอ่ะมันกลับมามันเหมือนเราย้อนอดีต เราเฮ้ย มันก็อร่อยนี่ มันก็ดีนี่เราไปกินที่อื่นมาเราลืมว่ารากของเราเป็นแบบนี้ แต่มันโอเคนะ
เราเริ่มต้น ถ้าไม่เริ่มต้น ก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ เราพยายามทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักขนมไทย แล้วก็กลับมากินขนมไทย เพราะเราตั้งใจทำขนมตัวนี้มาก ให้เป็นขนมที่ เป็นขนมเป็นอาหารที่ปลอดภัยสำหรับทุกๆคน ขนมไทยจริงๆไม่ใช่สัมผัสได้แค่รสหวาน ขนมไทยสัมผัสได้ทุกรสชาติ มันมีความนุ่มนวล มันมีความหอม มันมีความละมุน มีความมันของกะทิ เพราะว่าขนมไทยเนี่ยเป็นรากเหง้าของเรา แล้วก็เป็นอะไรที่พิเศษพิเศษมากๆ เราเกิดมาเราก็เจอขนมหม้อแกงแล้ว ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษตั้งแต่ รุ่นปู่ย่าตายาย ขนมหม้อแกงบ้านเราก็เป็นอย่างนี้ เราโตมาเราก็เห็นภาพนี้มาโดยตลอด แล้วเราก็ ทำวิถีเดิมๆแบบเดิมๆ โดยที่ยังใช้ กรรมวิธีแบบเดิมแบบธรรมชาติ ไม่ใช้เตาอบ ใช้ถ่าน ใช้เปลือกมะพร้าว ถามความสมัครใจของลูกว่าจะทำตรงนี้ต่อไหม ลูกก็สมัครใจที่จะทำ เราก็เลยกลับมาทำร้านขนมโดย ตอนนี้เราก็ ส่งต่อ ทีละอย่างทีละอย่างให้กับเปียกปูน ซึ่งเป็นลูกสาวที่จะทำต่อเป็นรุ่นต่อไป
หนูอยากสืบทอดที่นี่ต่อค่ะ รู้สึกว่าขนมไทยมันมีทรงคุณค่าค่ะ แล้วก็มีคนทำน้อยมากแล้ว ที่บ้านเนี่ย ตอนนี้เป็นรุ่นที่3แล้วค่ะ พอ คุณย่าใกล้จะเสียค่ะ เขาก็ขอให้แม่ทำต่อ แล้วพอย่าเสียเขาก็เจริญรอยตามย่ามาโดยตลอดค่ะ เวลาลูกค้ากลับมาอะไรเงี้ยเขาจะรีมายถึงย่าตลอดว่าแบบเนี่ยตอนแต่งงานอ่ะเมื่อ 30 ปีที่แล้วอะค่ะเขาก็เอาขนมย่าไปแต่งงานที่นู่นกรุงเทพลพบุรีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่เขาแบบยังนึกถึงย่าทั้งที่ย่าเขาก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ก็ยังอยากคงความเป็นแบบว่าความโบราณของย่าอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หนูรู้สึกว่าขนมไทยอะมันจะแบบประยุกต์ไปซะเยอะ แล้วก็มันไม่ค่อยเหลือความดั้งเดิมสักเท่าไหร่ อย่างหม้อแกงอะค่ะหม้อแกงที่บ้านอะค่ะเขาจะเป็นแบบโบราณเผาโบราณแบบว่าใช้สังกะสี ปูล่างปูบนแล้วก็มีข้างล่างเป็นฐานใช่ไหมข้างบนเป็นกาบหมากแล้วก็เผาอะค่ะ สมัยนี้เขาจะเป็นเหมือนเตาอบกันซะส่วนใหญ่แล้วค่ะ พอเป็นเตาอบหนูรู้สึกว่าตัวเนื้อของขนมมันจะกระด้างกว่าที่เผา แล้วก็กลิ่นไอความหอมมันก็ไม่เท่ากันค่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะวัตถุดิบไม่ว่าจะความหลากหลายของผู้คน วิถีชีวิตที่ทำให้เราแลกเปลี่ยนกันทำให้ มันมีความน่ารักอยู่ในประเทศไทย แล้วก็หวังว่า ปัญหาใดๆที่มีอยู่นะมันก็คงจะคลี่คลายกันไป ย่อมปรารถนาให้คนรุ่นใหม่ได้อยู่ในสังคมที่ดีโดยมีอาหาร มีพื้นที่ชีวิตที่เขาจะอยู่ดีของเขาต่อไป เนาะไทยที่รักและวิ่งไทยค่ะ